ห้า สินค้ามาแรงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีอะไรบ้างพ่อค้าแม่ค้าห้ามพลาดเด็ดขาด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรฟังคลิปนี้ให้จบ วันนี้ Fast to Thai จะมาบอก ห้า สินค้ามาแรงเอามาขายต่อยังไงก็ปังให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้รู้ อันดับหนึ่งมาแรงปีนี้ได้แก่สินค้าสมาร์ทโฮมแล้วก็ gadget อัจฉริยะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นกล้องหลอดไฟ smart คนยุคนี้เน้นความสะดวกสบาย แค่กดผ่านมือถือก็ง่ายแล้ว ต้นทุนจากจีนไม่แพงแต่ขายได้กำไรเยอะมาก อันดับสองก็คือของใช้ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดลูกกลิ้งนวดหลังอะไรคือขายดีสุดๆ คนทำงานออฟฟิศเยอะ ปวดหลังปวดคอปวดตัว เครื่องนวดคือตอบโจทย์ ขายดีทั้งปียิ่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นำเข้ามาแล้วเอามารีวิวผ่านปักตะกร้า ยิ่งขายดี อันดับสามได้แก่สินค้าที่เป็นแบบเกี่ยวกับสินค้ารักโลก สินค้า eco สายรักโลกยังมาแรงอย่างต่อเนื่องอะไรที่สามารถใช้แล้วใช้ซ้ำยิ่งขายดี กล่องอาหารหรือว่าถุงผ้า ลายน่ารักน่ารักที่จีนก็เยอะมาก เทรนด์นี้ไม่มีตกยิ่งถ่ายคลิปน่ารักน่ารักสวยๆปักตะกร้าขายดีแน่นอน อันดับที่สี่คือของแต่งบ้านสไตล์มินิมอล คนไทยคือชอบแต่งบ้านมากโคมไฟโซฟาหรือว่าชั้นวางน่ารักน่ารักที่จีนเขามีครบ และยิ่งนำเข้าจากจีนราคาต้นทุนถูกมาก สายคาเฟ่สายแต่งบ้านหรือว่าแต่งคอนโดชอบสุดๆ อันดับที่ห้าอันดับสุดท้ายก็คือของแม่และเด็ก ของเล่นไม้ตัวต่อของเล่นเสริมสมองนี่ยังขายดีอยู่เหมือนเดิม อยากเริ่มขายแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงมาให้ Fast to Thai ช่วยคุณนำเข้าสินค้า Fast to Thai จะช่วยคุณตั้งแต่เริ่มสั่งจนสินค้าของคุณถึงหน้าบ้านเลย ใครอยากนำเข้าสินค้าจีนอย่าลืมมานำเข้าสินค้าจีนกับ Fast to Thai นะ ห้า สินค้ามาแรงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีอะไรบ้างพ่อค้าแม่ค้าห้ามพลาดเด็ดขาด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรฟังคลิปนี้ให้จบ วันนี้ Fast to Thai จะมาบอก ห้า สินค้ามาแรงเอามาขายต่อยังไงก็ปังให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้รู้ อันดับหนึ่งมาแรงปีนี้ได้แก่สินค้าสมาร์ทโฮมแล้วก็ gadget อัจฉริยะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นกล้องหลอดไฟ smart คนยุคนี้เน้นความสะดวกสบาย แค่กดผ่านมือถือก็ง่ายแล้ว ต้นทุนจากจีนไม่แพงแต่ขายได้กำไรเยอะมาก อันดับสองก็คือของใช้ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดลูกกลิ้งนวดหลังอะไรคือขายดีสุดๆ คนทำงานออฟฟิศเยอะ ปวดหลังปวดคอปวดตัว เครื่องนวดคือตอบโจทย์ ขายดีทั้งปียิ่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นำเข้ามาแล้วเอามารีวิวผ่านปักตะกร้า ยิ่งขายดี อันดับสามได้แก่สินค้าที่เป็นแบบเกี่ยวกับสินค้ารักโลก สินค้า eco สายรักโลกยังมาแรงอย่างต่อเนื่องอะไรที่สามารถใช้แล้วใช้ซ้ำยิ่งขายดี กล่องอาหารหรือว่าถุงผ้า ลายน่ารักน่ารักที่จีนก็เยอะมาก เทรนด์นี้ไม่มีตกยิ่งถ่ายคลิปน่ารักน่ารักสวยๆปักตะกร้าขายดีแน่นอน อันดับที่สี่คือของแต่งบ้านสไตล์มินิมอล คนไทยคือชอบแต่งบ้านมากโคมไฟโซฟาหรือว่าชั้นวางน่ารักน่ารักที่จีนเขามีครบ และยิ่งนำเข้าจากจีนราคาต้นทุนถูกมาก สายคาเฟ่สายแต่งบ้านหรือว่าแต่งคอนโดชอบสุดๆ อันดับที่ห้าอันดับสุดท้ายก็คือของแม่และเด็ก ของเล่นไม้ตัวต่อของเล่นเสริมสมองนี่ยังขายดีอยู่เหมือนเดิม อยากเริ่มขายแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงมาให้ Fast to Thai ช่วยคุณนำเข้าสินค้า Fast to Thai จะช่วยคุณตั้งแต่เริ่มสั่งจนสินค้าของคุณถึงหน้าบ้านเลย ใครอยากนำเข้าสินค้าจีนอย่าลืมมานำเข้าสินค้าจีนกับ Fast to Thai นะ